Good Time Interview.
มาแล้วครับชาว Good Time มาในช่วง Good Time Interview นะครับตอนนี้ขอต้อนรับศิลปินหนุ่มฮอตนะครับโฟร์จากค่าย Riser Music นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวให้โฟร์ทักทายชาว Good Time นะครับทางกล้องของเราเลยนะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
เพราะตอนนี้เรา on air กันทั่วโลกด้วยทั้งทางเว็บไซต์ goodtimeradio.fm แอปพลิเคชัน Tero Radio นะครับแล้วก็ที่ติดตามอยู่ทางวิทยุอีก4จังหวัดด้วยกันนะครับทั้งกรุงเทพเชียงใหม่สงขลาอุบลราชธานีสำหรับวันนี้โฟร์ก็มาเจอกันเป็นครั้งที่2แล้วเนาะคราวที่แล้วเรามาสัมภาษณ์กันเรื่องเพลง
ครับผม
Candidate
ใช่ครับ
เทคะแนนครั้งนี้มาอีกหนึ่งเพลงใหม่ครับครั้งนี้กลับมาในสไตล์แบบหนุ่มขี้ง้อ
ครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังหน่อยดีกว่าสำหรับเพลงนี้ครับง้อนะครับหรือว่า Alright ที่มาที่ไปเป็นยังไงคือเราปกติแล้วเป็นคนบุคลิกชอบง้อไหม
บุคลิกชอบง้อไหมเหรอครับ ก็ชอบงอนครับ แต่ว่าจะชอบงอนบ่อย
เราเป็นคนเปิดเรื่องเหรอ
เป็นคนขี้งอนบ่อย
อ๋อขี้งอนก่อน
ใช่ครับ
แล้วถ้างอนแล้วเขาง้อเราไหม
งอนแล้วเขาบางทีก็ให้คนง้อบางทีก็หายงอนเอง
หายงอนเองเราต้องง้อตัวเอง
ใช่ง้อตัวเองให้หายตัวเองงอน
แล้วมีเทคนิคไหมในการที่เราจะไปง้อใครสักคนหนึ่ง
เทคนิคการง้อคนเหรอครับ ก็จะเป็นการทำอะไรสิ่งที่เขาชอบอะไรเงี้ย
เลี้ยงหมูกระทะ
ใช่ถ้าสมมุติเขาชอบกินหมูกระทะก็จะพาไปกินหมูกระทะถ้าเขาชอบชอบไปสวนสนุกก็จะพาไปสวนสนุกอา
พาไป โอ้โหนี่เป็นสายตามใจเหมือนกันนะ
ตามใจตามใจ
และการง้อกับการงอนของเราเนี่ยคิดว่าอะไรมากกว่ากัน
การ การงอน <chuckles> ใช่ครับ
พอกัน การงอนมากกว่า อ่ะสำหรับวันนี้ครับเดี๋ยวมาพูดถึง ของเรื่องของเพลงนี้นะเรื่องของง้อ
ครับ
ทำไมแนวความคิดมาจากไหนถามก่อนเลย
แนวความคิดเหรอครับด้วยความที่ผมอยากออกเพลงน่ารักน่ารักอยู่แล้วครับเป็นแนว
อืม
T-pop อะไรเงี้ยฟังง่ายๆ
อือหือ สดใส
ใช่ครับผมก็เลยคิดมาว่าโจทย์น่ะคือน่ารักแต่ว่าจะเป็นแนวไหนก่อนหน้านี้ก็จะเป็นอยู่เฉยๆก็น่ารัก
อืม อืม
เพลงเทคะแนนอะไรเงี้ยก็เลยคิดกันว่าผมเป็นคนขี้งอนนะอะไรเงี้ยแต่ว่าอยากรู้ว่าเวลาผมจะง้อคนเนี่ยจะง้อยังไง
อือหือ อือหือ
อะไรเงี้ยก็ออกมาเป็นเพลงง้อ Alright ให้ทุกคนได้ฟังกันนะ
อือหือครับผมแล้วสำหรับเพลงเทคะแนนเนี่ยคราวที่แล้วเนี่ยก็จะเป็นเหมือนเรียกเสียงให้กับเราว่าเฮ้ยมาเป็นแฟนเราเถอะอะไรเงี้ยเราจะทำนู่นทำนี่ทำนั่นให้อะไรเงี้ยมันเหมือนเป็นภาคต่อไหมสำหรับเพลงนี้
อืม อืม ใช่ครับ ตอนนี้ก็คือเป็นแฟนกันแล้วแต่ว่าอยู่ดีๆทำผิดพลาดไปโดยไม่ได้ตั้งใจ
อ่า อือหือ
ก็เลยจะมาง้อ คนที่กำลังฟังเพลงนี้อยู่
ครับแล้วความแตกต่างของสองเพลงนี้ที่ออกมาเพราะว่าเป็นเพลงที่สดใสเหมือนกันความแตกต่างของเราเป็นยังไงคิดว่า
ใช่ครับ ความแตกต่างนะครับก็จะเป็นแนวเพลงคล้ายๆเดิมครับแต่ว่าก็จะมีกลิ่นอายของพี่โยบอยทีเจครับ
อ๋อเพราะซิงเกิลนี้ได้ร่วมงานกับ UrboyTJ ด้วย
ใช่พี่โยบอยมาเป็นโปรดิวเซอร์ให้ครับผม
โปรดิวเซอร์ ไป ดึง UrboyTJ มาได้ยังไงครับเนี่ย
นั่นน่ะสิมาดึงได้ยังไงเพราะว่าคิวเขาอะแน่นมากแล้วก็เขายุ่งมากครับเพราะว่าเขามีหลายคนที่ติดต่อเขาไปครับก็โชคดีมากที่เขามาแต่งเพลงให้ครับ
เออ ครับ อือหือ อืม ทำให้เลย
ใช่ครับ
ทั้งหมดเลย
ใช่ครับทั้งหมดกระบวนการ
แสดงว่าเราก็ต้องเป็นพื้นฐานคนที่ชอบแรปอยู่แล้ว
ใช่ครับชอบแรป
ชอบผลงานของโยบอยอยู่แล้ว
พี่บอย ใช่ครับผม
ครับผมแล้วพอได้ร่วมงานกันคิดว่าเป็นไงบ้างครับการร่วมงานยากไหม
ก็ไม่ยากเลยครับพี่บอยน่ารักมากเลยครับ
อือฮึไม่โหด
แล้วก็ ไม่โหดเลยครับสไตล์เขาอาจจะดูแบบโหดๆแบดๆนะครับภายนอกเขาแต่ว่าจิตใจเขาน่ารักมากแล้วก็ใจดีมากครับ
อืม อืม ครับผมและอย่างการแต่งเพลงเนี่ยก็คือเราก็ส่งไอเดียไปแล้ว UrboyTJ ก็กลับมาก็ทำเพลงออกมาให้
ใช่ใช่ครับ
และอย่างท่อนแรปอะครับ
ท่อนแรปใช่ไหมฮะ
อ่าฮะ
ก็พี่บอยก็แต่งมาให้ครับแล้วก็ร้องตาม
ยากไหม
ก็เป็นสไตล์พี่โยบอยครับก็ยากเหมือนกันมันจะรัวๆสับๆนิดนึงครับแต่ว่าก็ตอนนั้นตอนอัดใช่ไหมพี่โยบอยบอกว่าพอถึงท่อนแรปปุ๊บโฟร์ร้องสไตล์โฟร์เลย
อือฮึ ย ครับ ยังไงเป็นยังไง
เดี๋ยวพี่ฟังเอง
อือฮึ
ผมก็เลยรู้สึกว่าผมเขินเพราะว่าผมอะต้องมาร้องต่อหน้าแรปเปอร์ระดับประเทศ <chuckles> ใช่แล้วอาจารย์ผมก็เลย
เรียกว่า ระดับอาจารย์ขนาดนี้
<chuckles> ขำไป5 นาทีกว่าผมจะร้องได้
อ่าฮะแล้วพอ take แรกออกมาปั๊บ
เออ ท่อนก็ขำ
แล้วพี่ URBOY เขาขำกับเราไหม
เออไม่เป็นไรเอาอีกทีลองอีกทีหนึ่ง
เอา เอาให้เต็มที่
เออใช่ครับ
แล้วยากไหมครับนานไหมกว่าท่อนแรปท่อนนี้จะผ่าน
ก็ไม่นานไม่นานมากครับก็ลองลองโอเคได้ครับเพราะว่าฝึกมาจากบ้านเลย
อือหือ แล้วอย่างพี่ URBOY เขามีการแบบสอนลูกเล่นเทคนิคอะไรให้เราบ้าง
ใช่เขาก็จะมีลูกคอที่มันผมไม่เคยร้องอะไรเงี้ย
อือหือ
แบบโน้ตสามตัวโน้ตสี่ตัวอะไรเงี้ยแบบ เล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยเขาก็จะเติมให้ครับ
อ๋อเหมือนเก็บรายละเอียดด้วย
ใช่
ซึ่งบางทีมันเหมือนเป็นความรู้ใหม่
ใช่ครับก็ได้วิชาจากพี่โยบอยมาเหมือนกัน
สำหรับเรา มีการติดต่อไหมครับว่าเอ้ยซิงเกิลหน้าพี่ทำให้ผมอีกได้ไหมอะไร
โอ้โหถ้าเป็นไปได้จะดีมากเลยครับผมชอบมากผมก็เลยผมชอบเขาจนผมเอาเขามาเป็น guest คอนเสิร์ตผมเลย
เอาเหรอ
ใช่ครับ
กับเพลงนี้ไหมครับหรือว่า
กับเพลงอื่นครับ
อือหือ
ใช่เพลงอื่นก็ให้เขามาร้องเพลงกับผมเลย
ครับผมแล้วเป็นยังไงบ้างสำหรับการร่วมงานกับ พี่ URBOY นอกจากใน part ของการเป็นโปรดิวเซอร์ลองเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าตอนที่เราขึ้นคอนเสิร์ตกันเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
โหมันเป็นช่วงเวลาที่ fulfill มากครับ เพราะว่าเขาก็เป็นอีกหนึ่งคนที่คนรู้จักเยอะมากระดับประเทศเลย แล้วก็ผมเป็นคนที่ติดตามผลงานเขาอยู่แล้วแล้วพอได้มาร่วมทำโชว์ได้ร่วมร้องเพลงกันได้ร่วมแรปกันอะไรเงี้ยรู้สึกเป็นความรู้สึกที่เออดีมากเป็นอีกหนึ่งความรู้สึกที่จะจดจำไปตลอดเลย
อือหือ อืมแล้วถ้าเลือกได้ว่าอยากจะไปเรียกใครแบบ featuring อีกไปร่วมงานกับศิลปินคนไหนอีกมีไหมครับในดวงใจ
ขอร่วมงานกับศิลปินเหรอครับ
อือหือ
อ๋อถ้าสมมุติผมชอบนะผมก็จะชอบฟังเพลงแนว
อ่า
T-pop อะไรเงี้ยถ้าเป็นไปได้ก็จะ ร่วมงานกับ T-pop
อือหือ
ในประเทศไทย
อ่าฮะ
ใช่แต่ว่ามันก็จะมีเมืองนอกที่ผมชอบเหมือนกันนะ
ใครก็ได้ อย่างเช่น
อย่างเช่นโอ้โหผมเพิ่งไปเจอเขามาเลยครับเขาชื่อฟิลิกซ์ครับ
ครับ
เขาอยู่วง Stray Kids ใช่
ของประเทศอะไรครับ
ของประเทศเกาหลีครับ
อ๋อของเกาหลี
ใช่ครับผมปลื้มเขามาก
ไปเจอนี่คือเราได้ร่วมงานกับเขา
ใช่ครับไปเป็นร่วมงานหนึ่งครับไปที่นิวยอร์กครับ
ครับ
เขามาร่วมงานเดียวกันแล้วมีโอกาสได้ถ่ายรูปได้เจอเขาตัวเป็นๆรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่เท่มากเลยพี่
อืม อืมแสดงว่าถ้าสมมุติว่ามีโอกาสได้เขามาร่วมงานกับเรา
<laughs>
สักครั้งหนึ่ง
ครับ
แล้วอันนั้นอาจจะมีแบบท่อนเกาหลี อยู่ในเพลง
อ่าโอ้ยสาธุครับ
ต้องรอต้องรออาจจะมีเซอร์ไพรส์ก็ได้ไม่แน่เหมือนกันแต่กลับมาที่เพลงง้อหน่อยเห็นบอกว่ามิวสิกวิดีโอเพลงนี้ก็ได้มิวสิกนันนภัทรใช่ไหมครับมาเล่นเป็นนางเอกมิวสิกวิดีโอของเราด้วยเป็นยังไงบ้างครับกับการทำงาน
ใช่ อ่าง่ายมากเลยครับพี่มิวนิกเขาเป็นพี่ผมอีกครับเขาเก่งเขาเก่งเขาเหมือนเป็น BNK48 มาก่อนครับแล้วเขาก็มาเซ็นสัญญาเข้า
ครับ อ่า ครับ
GMMTV ครับ
อ่าฮะ
ก็เลยว่าเอ้ยดีเลยหน้าตาเขาน่ารักน่าจะเหมาะกับ MV ผมก็เลย
อืม
เลือกเขามาเลยครับ
อ๋อเราเป็นคนบอกว่าเอ้ยมิวนิกพี่มิวนิกร่วมงานกับผมเถอะอะไรอย่างงี้
ใช่ใช่ ใช่ครับผม
เลือกเลย
ใช่
ครับแล้วตอนถ่ายทำเป็นยังไงเขินไหมเพราะว่าบางทีเราเหมือนแบบว่าแอบปลื้ม
ใช่ก็
ในวงการด้วย
เคยครับผมไม่ค่อยสนิทกับผู้หญิงเท่าไหร่พอเจอผู้หญิงผมก็จะเสียอาการนิดนึง
<laughs> ก็เลยตรงคอนเซปต์เลยบางทีมันอาจจะออกมาแบบธรรมชาติเลยนะกับเพลงง้อนะ
อ่าใช่ครับผม
ครับผมแล้วการทำงานยากไหมไม่ยาก
การทำงาน
สบาย
สบายสบายครับเรื่องการถ่ายทำเรื่องอะไรสบายสบายแค่อากาศจะร้อนนิดหน่อย
ๆครับ อะไรที่เราประทับใจมากที่สุดสำหรับมิวสิกวิดีโอเพลงนี้
ประทับใจเหรอครับ ชอบเนี่ยแหละครับที่มันมีท่าเต้นไปด้วยที่มันมีอะไรไปด้วยให้มันดูมันครบองค์ประกอบเพลงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ่าฮะ จริงๆถ้าเพลงนี้มีท่าเต้นแบบนี้เนี่ยมี challenge ไหมเพราะช่วงนี้เดี๋ยวนี้เขาจะมี
มี
challenge กันในแบบโซเชียลมีเดียต่างๆเยอะแยะมากมายของเรามีด้วยไหมครับ
มีครับมีครับ
ยังไงครับลองเล่าให้ฟังหน่อย
ก็จะเป็นท่าเต้นน่ารักน่ารักใน TikTok ครับ
อ่าฮะ ไหนลองขอลองแบบลองแล้วเต้นให้ดูสักนิดหนึ่งได้ไหม
อ่ะ ได้เลยครับผม
อ่ะทุกคนครับกำลัง on air อยู่นะครับเพราะฉะนั้นเตรียมตัวนะครับกด record กันไว้เลย
อ่า เต็มตัวนะครับผม
ครับ
อ่ามันจะเริ่มจากไม่เอาแล้วนิ้วโป้งเธออยากเจอตานิ้วก้อยเธอ เกี่ยวกันนะมาเกี่ยวกันไว้ง่ายๆถ้าฉันไม่รักฉันจะไม่งอไม่งอนถ้าเธองอนฉันจะไม่ยอม alright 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 ถ้ายังไม่หายก็ยังไม่ท้อไม่งอนจะไปงอให้รู้ว่ารักแค่เธอ Oh baby งอนฉันก็จะงอต่อไปปะปะไป
โอ้โห สุดยอดถ้าอยากจะไปร่วม challenge นี้สามารถเข้าไปยังไงได้บ้างมีแฮชแท็กอะไรบ้าง
ครับก็จะมีเป็นTikTok ครับ TikTok มันจะมีแผ่นเสียงชื่องอครับของโฟร์ทณัฐวรรธน์ครับแล้วก็สามารถไปฟังเพลงนี้ได้ครับที่
ครับ ครับ
YouTube Riser Music ครับ
อือหือ
แล้วก็ streaming ทุกแพลตฟอร์มเลยครับ
ก็สามารถไปติดตาม เดี๋ยวต้องแอบไปส่องอย่างนี้แสดงว่าเราก็ต้องมีเข้าไปดูแฟนๆที่เขามีการแบบ
โอ้ย
cover เต้นท่าเราทำ challenge อันนี้ด้วย
ครับ ครับก็เข้าไปดูครับมีคนเต้นเยอะมากเลยไม่ว่าจะเป็นพี่ๆน้องๆ
อ่าฮะ
ในค่ายแล้วก็มีศิลปินนักแสดงเต้นเยอะมากเลยครับก็จะเข้าไปส่องทุกวันเลยครับ
อืม บางทีเราอาจจะเข้าไปคอมเมนต์ด้วย
คอมเมนต์ด้วยครับผมคอมเมนต์ทุกคนเลยที่มาพิมพ์มา
เพราะฉะนั้นชาว Good Time ครับใครที่ฟังอยู่นะไปซ้อมกันไว้บางทีวันหนึ่งโฟร์ทเข้าไปคอมเมนต์นะ
นะครับผม
จะได้แบบแคปเก็บไว้อัดเก็บไว้กันบ้างนะครับอ่ะสำหรับตอนนี้เดี๋ยวมาถามกันนิดนึงว่าถ้าครั้งหน้าที่เราจะมีโชว์อะไรเงี้ยแฟนๆสามารถติดตามดูได้ที่ไหนเอ่ย
ครับก็เร็วๆนี้ครับจะมีคอนเสิร์ตครับเป็นคอนเสิร์ตที่ Cambodia ครับสามารถติดตามได้ในโซเชียลก็ได้ครับแต่ว่าจะไปจัดที่
ครับ
Cambodia ครับก็เป็น Music Con in Cambodia ครับก็จะมีพี่ๆนักแสดงในค่ายอีกครับแล้วก็เดี๋ยวจะเอาเพลงนี้เนี่ยไปโชว์ใน
ครับ
Music Con ด้วยครับผมก็ฝากติดตามด้วยครับ
อ๋อ แสดงว่าถ่ายทอดสด ในโซเชียลมีเดียกลับมาด้วย
ครับผม
สามารถติดตามได้ทาง
ทาง GMMTV เลยครับ
GMMTV นะในทุกช่องทางของ GMMTV
ใช่ครับผม
ครับผมแล้วมีอยากคิดทำเพลงช้าบ้างไหมครับโฟร์ท
ผมอยากทำเพลงช้ามากครับ ใช่
เพราะ3เพลงออกมานี่จะเป็นแบบน่ารักสดใส
น่ารักสดใสเพลงเร็ว
อ่าฮะ
แต่ว่ารู้สึกว่าต้องมีเพลงช้าละ
ถ้าเพลงช้าเราอยากจะพูดถึงอะไร
เพลงอกหัก
อกหักถามจริงเคยอกหักไหม
ใช่ครับ ไม่เคยครับ
นั่นน่ะสิแล้วเราจะแบบว่ารู้สึกถึงความอกหักไหม
นั่นน่ะสิพวกเรามันหล่อมันหน้าตาดีอะพี่มันจะอกหักได้ไง
<laughs> ทุกคนตรงนี้ส่ายหัว ไม่บางทีเราอาจจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากแถวนี้ถ้าแถวนี้ไม่มีใครเดี๋ยวพี่จะเล่าเรื่องของพี่ให้โฟร์ทฟังเองเผื่อเอาไปแต่งเพลงได้
อ่า เออได้ครับผม
นะเผื่อเป็นข้อมูลเผื่อเป็นข้อมูลอ่ะสุดท้ายครับเดี๋ยวให้โฟร์ทฝากผลงานเพลงง้อหน่อยนะครับรวมถึงช่องทางการติดตามผลงานของโฟร์ทด้วยเชิญเลยครับ
ครับก็ฝากผลงานนะครับเพลงง้อนะครับซิงเกิลใหม่ของผมเองนะครับสามารถฟังได้นะครับที่ YouTube Riser Music นะครับแล้วก็ Streaming ทุกแพลตฟอร์มเลยครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับผมยังไงวันนี้ขอบคุณโฟร์ทมากๆนะครับขอบคุณครัับ
ขอบคุณคร บขอบคุณครับ
ครับผม